กรุงศรีซิกเนเจอร์นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ ได้รับนะคะ หนึ่งหมื่น point ไปเลยนะคะ เมื่อเราเนี่ยมียอดค่าใช้จ่ายพันบาท ห้าหมื่น บาทขึ้นไปภายใน สามสิบ วันนะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนลงมาที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับใครที่พร้อมที่จะสมัครเลยนะคะ ก็สามารถกรอกข้อมูลในหน้านี้นะคะเราก็สามารถสมัครได้เลยค่ะ เพียงแค่อ่านติ๊กถูกตรงข้าพเจ้าได้อ่านข้อความนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความเนี่ยให้ตรงกับตัวที่เขาให้มานะคะ หลังจากนั้นก็กดสมัครได้เลยค่ะในส่วนของข้อมูลนะคะ สามารถเลื่อนต่อไปที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ในหน้านี้เนี่ยก็จะสรุปนะคะข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับบัตรเครดิตตัวนี้เอาไว้ทั้งหมดเลยค่ะ โดยอย่างบัตรตัวนี้นะคะตัว Signature นะคะเขาเนี่ยจะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมในปีแรกให้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนในส่วนของตัวบัตรนะคะพวกค่าธรรมเนียมต่างๆค่ะ ทีนี้นะคะเราไปดูคุณสมบัติกันดีกว่าค่ะให้เราเนี่ยทำการเลื่อนลงมาที่ด้านล่างต่อไปได้เลยค่ะ ในส่วนของพนักงานประจำเนี่ยขอเพียงแค่เป็นบุคคลที่มีรายได้นะคะ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนนะคะทุกคนนะอายุอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีนะคะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็เบอร์ที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้ก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตตัวนี้กันได้แล้วค่ะ โดยในส่วนของเอกสารนะคะที่เราจะต้องเตรียมนะคะทุกคนนะก็จะมีในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนนะคะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะสลิปเงินเดือนนะคะที่พิมพ์จากคอมพิวเตอร์หรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะจะเป็นสำเนาหน้าแรกนะคะของบัญชีธนาคารค่ะ ที่ส่วนของเจ้าของธุรกิจค่ะที่ประกอบกิจการนะคะทุกคนนะอันนี้นะคะขอให้เป็นคนเนี่ยที่มีเงินหมุนเวียนนะคะในบัญชีธนาคารนะคะย้อนหลัง หก เดือนนับจากเดือนปัจจุบันนะคะโดยนะคะจะต้องมีเฉลี่ยเดือนละหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะคะถึงจะสมัครบัตรตัวนี้ได้นะแล้วก็อายุนะคะระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีบัญชีธนาคารนะคะที่เปิดมานานนะคะมากกว่า หนึ่ง ปีนะคะทุกคนนะแล้วก็มีเบอร์มือถือแล้วก็ที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้นะคะหรือว่าถ้าใครเนี่ยมีการจดทะเบียนนะคะการค้าบริษัทห้างหุ้นส่วนเนี่ยก็จะต้องมีตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะสำหรับเอกสารที่จะต้องเตรียมนะคะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะทุกคนก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะคะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะมีตัวในส่วนของใบทะเบียนการค้านะคะหรือว่าหนังสือรับรองบริษัทนะคะห้างหุ้นส่วนค่ะแล้วก็เป็นตัวสำเนาหน้าแรกนะคะของบัญชีธนาคารค่ะทุกคนในส่วนนะคะที่เป็นรายได้นับจากปัจจุบันนะคะย้อนหลังไปหกเดือนนั่นเองค่ะทุกคน